แก้วหัดดื่ม Nanny นะคะ ขนาดเจ็ดออนค่ะ เดี๋ยวมาดูการใช้งานนะคะ ตัวนี้เราใส่นมนะคะ
โอ้บอกเขาเลยนะบอกยังจะรีบขับรถเลย
เนี่ยค่ะ เวลาเราเปิดเปิดแก้วแล้วก็ใส่นมด้านในอย่างเงี้ยค่ะ ในหลอดในแก้วเงี้ยค่ะ ก็จะมีอากาศอยู่นะคะ แรกๆอะค่ะ เวลาเราคว่ำ คว่ำแก้วนะคะ นมมันก็จะหยดอยู่อะค่ะ ต้องรอให้ ตัวหลอดเนี่ยค่ะ ไล่อากาศออกให้หมดก่อนนะคะ น้ำนมถึงจะไม่หยดนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ฝาปิดนะคะ มีแขนจับนะคะ ขนาดเจ็ดออนค่ะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับหลอดถ่วงน้ำหนักนะคะ กันน้ำหกน้ำไหลนะคะ เวลาน้องคว่ำนะคะ ถอดล้างได้ค่ะ ถอดล้าง นะคะ ขนาดเจ็ดออนค่ะ จะมีขนาดบอกอยู่ค่ะ